เนื่องจากยังไง
สืบเนื่องจากต้องการไฟฟ้าใช้ครับ เพราะผมบางที สูบน้ำต้องการใช้ไฟฟ้าครับใช้เครื่องปั๊มน้ำไม่ไหวมัน ต้องใช้วันละร้อยละร้อยทุกวันเนี่ยบางที ผลผลิตไม่ได้
อืม
พอขายผลิตเพิ่ม ลงทุนวันละร้อยเดือนละ3,000แต่ขายของได้1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มในการลงทุน
อืม แล้ว
ครับ
ก็ได้เห็นมีประปาเนี่ยเขาใช้ยังไง
อันนี้นี่พลังงานแสงอาทิตย์ครับ
อ๋อ
แต่มันก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง
แต่ยังไม่
ถ้าใช้พร้อมกันมันก็ ยังแบ่งเวลากันใช้เนี่ยผมใช้ตอน11 โมง
เออ
รดน้ำตอน11 โมงตายแต่ก็ต้องลด ใช่ไหมล่ะเพราะของแปลงพี่เขาลดตอนบ่ายอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องแบ่งกันใช้อย่างเงี้ยผมใช้ตอน
อืม
11 โมงถึงเที่ยงเขาบอกเออรดน้ำตอนเที่ยงทำไมแล้วตายมันก็ตายก็ต้องลด
อืม
ดีกว่าไม่ได้ลดไงอย่างเงี้ย ถ้ามีน้ำส่วนตัวเองมันก็ ลดตอนไหนก็ได้
ถ้ามีไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ได้ มากขึ้นใช่ไหม
มากขึ้นครับ
อืม
แล้วก็แสงสว่าง
ทุกอย่างนะครับ ไฟฟ้า แต่มาจาก
บางทีเราก็ จะทำพวกน้ำสมุนไพรขายหรือว่าทำผลิตภัณฑ์การเกษตรเนี่ย มันก็ทำไม่ได้เพราะมันต้องแช่ตู้ แต่ผมเคยทำน้ำไผ่เนี่ย เจาะน้ำไผ่ขายเนี่ย มันก็เจาะไม่ได้มันไม่เพราะมันน้ำไผ่ได้7 วันพอเจาะมาปุ๊บมันยังไม่ได้แช่ตู้เย็นมันก็เสียไปเลยเงี้ย
อืม
เปรี้ยวไป
อืม
พอเจาะเสร็จปุ๊บแช่ตู้เย็นเจาะเสร็จปุ๊บแช่ตู้เย็นแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม ดี
ครับ
เดือดร้อนเรื่องอะไร
ไฟฟ้าครับ
โอ้
เมื่อ เวลาเด็กที่จะไปเรียนนะครับ
อืม
มันไม่มีถ้ามาเรียนอยู่นี่มันก็คงเรียนไม่ได้เพราะไม่มีหนึ่ง ไม่มีไอ้ ไฟฟ้าไม่มี
เครื่องทำเอ
อะไรอุปกรณ์ทุกอย่างต้องใช้ไฟฟ้าครับ เด็กที่เรียนทุกวัน
ถ้า
มัน
ถ้าอยู่ที่นี่เวลาทำการบ้านอะไรต้องใช้อะไรใช้
เติมถ้าต้องใช้ไฟอันนี้แหละครับ ไฟ
ไฟโซลาร์เซลล์แบบถูกแบบแล้วแต่กำลังซื้อใครซื้อมันอย่างเงี้ย
ครับ
โม
บางทีก็ใช้โซลาร์เซลล์ไอ้ตัวเล็กๆเอามาให้
อืม
ลูกให้เต้าเรียน
บรรเทาบรรเทานะ
ครับ
แล้ว
แต่ไม่
แกก็เป็นช่างไม้ด้วยบางทีอยากทำอะไรก็ขายก็ทำไม่ได้มันต้องใช้สิ่วใช้อะไรมัน
อืม ไม่ ไม่สะดวกเหมือนกับใช้ไฟฟ้านะ
ครับ ครับไม่สะดวกครับ
อ๋อ วัตถุประสงค์ส่วนใหญ่ พร้อมใจกันอยากได้ไฟฟ้าอย่างเดียว
ครับ
ครับครับ
โอเคครับผม